พระเจ้าที่รัก ลูกเชื่อว่าการขอบคุณพระเจ้าล่วงหน้าท่ามกลางสิ่งเลวร้าย จะช่วยเปลี่ยนมุมมองและท่าทีของลูกจากภายใน เมื่อลูกขอบคุณพระเจ้า ความโศกเศร้าที่มีจะกลายเป็นความหวัง เมื่อลูกขอบคุณพระเจ้า ความกังวลของลูกก็จะกลายเป็นความชื่นชมยินดี พระเจ้าที่รัก พระองค์ทรงยิ่งใหญ่กว่าปัญหาใดๆ ไม่มีสิ่งใดที่พระองค์ทรงกระทำไม่ได้ ทรงควบคุมเหนือทุกสิ่ง ลูกขอบคุณสำหรับการจัดเตรียม การช่วยกู้ และคำตอบที่จะมาถึง ลูกมีความเชื่อและมีความมั่นใจว่าคำตอบที่ลูกยังไม่เห็นนั้นมีจริง อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน